สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับผมมื้อนี้ก็พามาอยู่ที่วัดปู่38เนาะครับปู่เพิ่นก็ได้เฮ็ดสูตรขึ้นมาให้แล้วเนาะครับผมปู่เพิ่นว่ามั่นใจมากเลยครับงวดนี้ซื้อนำปู่โลดไผเสียงวดว่าหันได้ขึ้นเบิดปู่ว่า เอาเป็นว่าขอไปเบิ่งนำกันเลยเนาะครับเนาะ
ไปนำกันเลยป่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับผมมื้อนี้ก็พามาอยู่ที่วัดปู่38เนาะครับปู่เพิ่นก็ได้เฮ็ดสูตรขึ้นมาให้แล้วเนาะครับผมปู่เพิ่นว่ามั่นใจมากเลยครับงวดนี้ซื้อนำปู่โลดไผเสียงวดว่าหันได้ขึ้นเบิดปู่ว่า เอาเป็นว่าขอไปเบิ่งนำกันเลยเนาะครับเนาะ
ไปนำกันเลยป่ะ ปัว
บนหลักร้อยสี่
บน
418 481 451พ่อ
418
451
451
เออพ่อตัวอะไร
นี่เป็นไร
มาสามตัวอยู่นี่นี่มาหันมาสามตัว
ห้า
ปูจับเอาหกเหลือนี่เหลือนี่968นี่ยังกันอยู่นี่
ค่ะ
78
เก้า
มันบ่ถือ
โอ้ยเสียดายเนาะปู่เนาะ
หนึ่งสี่
นี่บูจับบ่นี่บ่หัน
คันแม่นบ่มักกันน้ำปู่จับให้ก็จับเอา
จับบ่มามันมีอยู่เลยมึงยังถือดีอยู่เด้นี่ได้ล่างบัด
เดือนดีเนาะปู่เนาะ
ค่ะ
ทุกล่าง
ค่ะหกตัวนี่มานำกัน แน่นอน วันที่แล้วนี่ก็เขามีห้า
อีกล่างก็ถือหกคู่
นั่นบอกค่ะ
ถือแล้วเด็กใหม่เขาก็ถือ02ว่ามันมาดูพอศูนย์นี่เด้กูง่ายมากมันนี่เบิดแล้วนี่
ค่ะไงมันเบิดบ่
นี่เลยเขาถือ02หัน
ค่ะ
นี่งวดนี่ท่านไปที่37 38พ่อละสองคู่
สองคู่ห้าสิปัว
หกคู่ เด่นคือสามหลักสิบสองกับสามเด่นสามหลักสิบล่างหกคู่มาหนึ่งคู่37 38เอา37ตัวหนัก
37กับ38
นั่นแหละบอกแม่ได้นะ
เด็ดเด็ดตัวไหนปู่
37ตัวเดียวแล้วนี่มักกูมักเดี๋ยวบอกแม่เนี่ยหกคู่นี่
ค่ะ
ว่าได้ทั่วไปมาตัวเก่าเผิงเลยบ่ทั่วไปหาเพิ่นมาหัน
ค่ะ
เรียกว่าเขาก็ถือ02นี่มาดูฝนเลยศูนย์เนาะงวดนี้
เดือนดีเนาะศูนย์เนาะ
<laughs> มาดูฝนนี่มาหนึ่งคู่นี่หกคู่นี่
ค่ะ
บ้านนี้ก็ชุดล่างอีกก็ถือคือกันได้
ค่ะ
ก็ผู้ถือได้หน่อยๆคู่เนาะ
ค่ะ อันนี้ก็คือข้างบนปูเนาะ418 451นั่นเนาะปู
แม่น
ข้างล่างนี่ก็เด่น3หลัก10 37 38เน้นๆเป็นตัวเดียวคือ37สูตรเต็มปู่38ก็27 28 29 37 38 39แต่ว่าปูว่าบอกให้หลายงวดนี่ให้หน่อยตัวเดียวแคนแคน37ล่างไปเลยรีบหาซื้อก่อนที่ลอตเตอรี่จะหมดแผงก่อนที่จะอั้นก่อนที่จะดัง
อันนี้ก็6ตัวมา2ตัวล่างนี่ก็
ค่ะ
มันเข้ากันที่37นี่เท่านี้
นั่นเราปัว
พอ 37 38เท่านี้
ตัวเดียวเลย
นี่มา2ตัวบัดดีนี่
ฟันหมดเลย ค่ะ
6ตัวมา2ตัวบัดหลัง
ค่ะ
นี่มันเข้าที่37 38นะเข้าซุ่ม6ตัว
ค่ะ
มีเท่านี้แหละ
ตัวเดียวแล้วนะปูนะ
ล่าง เดี๋ยว37เลย
สองคู่เน้นๆโลด
ไม่ได้หลาย
37 38โลด ฟันไปที่37เม็ดเดียวแคน
เท่านั้น นั่นแหละ
อันตรายอันตรายได้งวดนี่ปูทิมปู38นี่อันตรายได้งวดนี่ เลขเพิ่น
เนี่ยมันถือคู่หมดเดือนนี่
ค่ะ
มาเข้ากันแล้วนี่โอ้ย
ค่ะ
เจ้ามึงยังนี่มา2ตัวเลยเดือน
เลขไอ้เลขกันเดี๋ยวปูเลขกันเลขวิ่งปูเดี๋ยว งวดนี่สองตัวไหม
โอ้
เบิ่งแนวทางอีกเนี่ยค่ะ
ตัว 2ตัว
ค่ะสองตัวนะคะที่มันเขาน้ำกัดอะไร สองตัวมาหนึ่งตัวงวดที่แล้วมันบ่เขาแต่ว่าต้องเบิ่งแนวทางไปเรื่อยให้ก็
โอ้ ยบ่อยากกันบ่อยากเข้าบ่อยากเบิ่ง
ค่ะบัวเบิ่งแนวพอมันเกิดเพิ่งจะหลุดเนาะรอบเดียวหนึ่ง นะคะ
บ่03
ค่ะ
มัน03 เดียว
มันก็หลุดนั่นแล้วเลยมันบอก12 012มันก็เลยว่า
ว่ามาอีกคือเก่า
มันล่มเนาะ
ปูเลยบ่เบิ่งเด้
มันล่มตั้งกระดานใหม่
มามันมาตัวเก่าปูเลยบ่มักเด้
ค่ะ
มา0 03เด้บัด
แมนค่ะแมน
มา 0ดูพอนี่เด้นี่ปูเลยบ่
นี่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  โอ้นี่ละนี่แหละนี่ละนี่ละนี่ละโอ้ย มา0กับ3นี่ละนี่ละนี่ละมันลดแค่ตัวเดียวนึงเนาะ
โอ้
ลดแค่รอบเดียวนี่ที่เขาเหรียญมาไหม
นั่นเดี๋ยว
จัดหนักโหลดว่า
จะนายนี่ เรียก
ของก็เหล็กเขาอยู่เนาะ
เขาอยู่
นะฮะ
เออ
เพื่อมาน้ำกันได้เลยนะ
นั่นแหละมันเคยเขาทำงานมาตลอดเด้
เพื่อมาน้ำกัน03เลยได้นั่น
12มันก็เขาแต่ว่า78บ่เขาเด้มันหลุดไงเพราะว่ามันมาจากกัน12เลยค่ะแล้ว
นี่ติด2กับ3นี่ล่าง
ค่ะ
ว่าพลาดดอก
ที่2กับ3
จะเบิ่งยังไง
ว่าสูตรนั่นก็0กับ3 โอ้สูตรแล้วมัน
เนี่ย จะแนม
ค่ะ
มันมาเข้ากันพอดีพอดีเลยครับ
สูตรแนม แนวทางมัน
มาเข้ากันพอดีนะ
แมนค่ะ
ก็กูจะมัก
ค่ะ กระเด็นเดียนล่างหลักสิบ
ถือแน่นอนเลยไผชื่อหลายได้หลายดอกมัน
แม่นบ่บัว
บ่จะเบิ่งหยัง
รับประกันถึงแน่นอนว่าสันปูว่า
นี่
ค่ะ เอ็ดคักแล้วที
นี่นี่ปูชื่อนี่ หกนี่ลักหน่วยมันนี่ลักหน่วยนี่สองจุ่มเนี่ยบ่ผ่านจักเทียเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นี่8 6นี่6นี่มันเข้า6
ค่ะ
8 7 8 6นี่ปูเอา6หลักร้อยมาปู6หลักหน่วยมันหันนี่
ค่ะ
บ้านนี้มีนี่มันมานี่มันเข้า8นี่
เด่นที่8
บนเด่นนี่
อ๋อบน
นี่เข้า8นี่
ค่ะ
นี่คือ418 481นะ <laughs> โอ้ยแน่นๆเท่านี้แหละนี่
ค่ะ
หลักร้อยมัน418มาเข้าตัวนี้เด้17 18นี่
ค่ะ
เข้าตัวนี้ผู้ออกตัวนี้เด้ มัน นั่นแหละมีตัวนี้
เน้นๆเนาะ418เนาะปูเนาะ
นั่นแหละนี่มาตัวนี้แหละ เท่านั้นแหละ <laughs> บ่หลายดอก
ค่ะ
เท่านั้นแหละทุนก็ร่องไป
ค่ะ ค่ะ
เท่านั้นนี่ตัวนี้
เน้นๆเลย3 ตัวกับ2ตัวนะคะ
เดี๋ยว ลักมวยตลอดเดือนนี่ก็ได้นี่
ปาด
สามตัว นี่ ลักมวยบนเห็นบ่นี่
เหรียญยาวเนาะปูเนาะ
นี่สองตัวนี่คือกันเห็นบ่หัน มันเข้าที่6ว่าหันยังไปปลูก
ค่ะ
<laughs> ให้ 9 8 6นี่
โอ้เสียดายเนาะค่ะเนาะ
นี่เขาสองตัว
ค่ะ
บ้านนี้ก็นี่แหละปูมัก ใส่8นี่ตัวนี้
ค่ะ
ลักมวยมัน นี่ก็สองตัวก็มาตัวนั้นเมียงเห็นบ่หันนั่น ตลอดเด้นี่ก็ได้8กับ3มัน
ค่ะ
มาถึง18อีนั่นแหละ
ค่ะ
418 481นี่แหละ
ค่ะ
กันกลับกันมีเท่านี้
อ่ะมีแค่นี้แล้วปูแค่นี้แล้วเนาะ
เนาะมีแต่ เท่านี้
เน้นๆไปอยู่
บ่ได้ไป
ที่ 418กับ5451นะฮะ ข้างล่างเด่น3หลัก10
บอกแม่แน่นะทุ่ง
ค่ะ37 38เอาปู37ตัวเดียวแล้วเนาะ
ไปเลย เสียเท่าไรเสียได้ขึ้นพัดงวน
อ่ะ ตัวใด
นี่
37
37นี่แหละกู
โอ้ย
มั่นใจแฮง 37 38 เท่านั้น
ขอรถมาเฮา จัดน้องปูอยากทูบ่
ละ
โอ้ยจัดอีกจะคู่หนึ่งมันบ่ได้นั่นได้ล่ะ
เฮา มันบ่ได้เสียหายเอาติ
นั่นแหละจับไป
ปูเพิ่นกระซิบบอกว่าหยังเกาะ
จัดไปจัก200,000นี่มันหยัง
เนาะ
จะเบิ่งเด้อบ่เชื่อปูแนมเด้องวดนี้เด้อ
ซื้อเลยบ่ เนี่ยนี่ซื้อรถบ่7ตัวเดียวแล้วเนาะ
มันมาหลายแห่ง
ข้างล่างบ่ปู
นั่นละล่างนี่เท่านี้
บ่ต้องบนมันบ่
บุมันใจล่างนี่มันคือบ่เท่าเด้
ผมบ้า
มันมาเข้ากัน
เพิ่นมั่นใจครับท่านผู้ชม เนี่ยนี่ซื้อรถเนาะจากแสนคุณแสนจากแสน กลับบ่ปู กลับไหมคะ
กลับไปเชียงใหม่นะ
กลับไปยังไง
เดี๋ยวปู คันอำขึ้นช่วงนี้มาที่ปูบ่ให้กลับแบบ มึงยังนี่มันมาเข้าตัวนี้สองคู่หนึ่ง37
ค่ะ
38ทนมีสองคู่นี่ นี่สู้นี่บ่ผิดจักเสียอันนี้ก็ได้
ล่างมันบ่ปู
ล่างอย่างเดียว
อ๋อสัตว์เนี่ยเฮาเมียนี่เขาไปซื้อล่างไว้เด้อสายฟ้าเฮา37กับ38ล่างอย่างเดียวห้ามซื้อบนรอบนี้
ปู ว่ามันออกดูที่ที่ศูนย์มึงยังหันเนี่ย
ค่ะ
มึงดูนั่น
จับทางมันถือกับที่ปู
02 นี่เด้อ นี่นั่นมึงยังหันนี่ก็06นี่มึงยังหันนี่09นี่บ่ทับพี่เสียนี่
ครับแคปหน้าจอไปครับ
ปูจับทางมันถือคันยังก่อปูไว้ยังก่อตัวนี้ได้เงินขึ้นเบิด
ได้เงินขึ้นอยู่37นี่
ตัวเดียว
ตัวเดียวมัดเดียวเลยเนาะครับ
ร่องก็ 38เท่านั้น
ค่ะเอามัดเดียวเลย
เนาะ เอาครับแคปหน้าจอไว้ครับฝากอีกหนึ่งแนวทางครับปู่38เด็ดจัดด้วยกันละย่านนี้
จับเด้อ เมียนี่ได้ทัดไว้รถอยู่
เฮ็ดเบิ่งว่ามัน
เอาครับผม
ล่างตัวเดียว 73 37
บ่เมียงนั่น นั่น มันมาเข้าตัวนี้ นี่
นี่ แม่นอยู่ค่ะ
นั่น นี่ตัวนี้มันมาเข้ากัน
มันเข้ากันคักเนาะ
สูตรอันปู่ว่ามันก็บ่ผิดจักเทื่อแม่ นี่ นี่ มันบ่ผิด มันมาเข้ากันเลย นี่ นี่ 37 38 มีตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้เดี๋ยว
อ่ะ ท่านผู้ชม
นี่ก็ตลอด
เฮงๆ
เอาครับผมสำหรับคลิปนี้
รวยๆ ถูกหวยไปนำกันครับ ช่องเดือนสาย
สายฟ้าพารวย ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ
ลอตเตอรี่